ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุง nuiacoustica นะครับ ก็ติดค้างกันไว้นะหนึ่งเพลงชื่อเพลงหนทางใดนะมีน้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งขอมาสองสามรอบนะฮะ <laughs> ลุงหนุ่ยก็ใจอ่อน ต้องมาเล่นให้นะฮะ เพลงนี้ไม่เคยฟังไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยเล่นด้วยนะฮะ ร้องโดยพี่เขียวนะเขียวคาราบาวนะครับชื่อเพลงหนทางใด ตีคอร์ดยากนะเพื่อนๆตีคอร์ดยากนะครับผม เพลงนี้แนะนำให้ใช้ Capo คาด fret ที่สองนะแล้วก็มาเล่นคอร์ด G แต่มันคือเสียงที่ได้ยินจะเป็น A นะครับอยู่ในคีย์ A แต่เราก็แปลงมาเป็น G นะครับ มีคอร์ด G คอร์ด C คอร์ด D นะครับสามคอร์ด <coughs> การตีจังหวะให้เพื่อนตีอย่างนี้ ตีอย่างนี้นะครับตีเหมือนคล้ายๆหนุ่มพเนจรหรือนักแสวงหานะครับ ตียากนะเพื่อนๆ ทีนี้ ดูใหม่นะตีคอร์ด ตีอย่างเงี้ยนะชับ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 นะครับแล้วก็ไล่เบสมัน ทีนี้เรามาดูการเล่น intro มันนะครับแล้วก็จะตีคอร์ด G กับคอร์ด C สองรอบนะครับ แล้วก็เข้าร้องนี้ อ่ามันจะไปยังไงนะดูนะ ก็เป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆปัญหาเพลงนี้คือ การตีจังหวะนะมันจะยากแล้วก็การร้องนะครับ พอร้องเข้าไปนี่มันเหมือนมันจะล่มๆไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ต้องฝึกร้องให้ดีนะครับผม เอาเลยเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับ ยามเย็นสนธยาทำใจให้เหงาห งอย ครั้งหนึ่งใจล่องลอยอยู่ตามทะเล ยามราตรีนี้มืดสนิทให้หวนคิดถึงเธอเมื่อห่างไกลโอ้สูงหัวใจข้ามาไล่เงินทอง เธอมีความความคิดสนุกสุขสบาย เธอมีรักเพียงชายบนกองเงินกองทอง ฉันคงมีรักเธอตลอดรับรอยกอดของเธอตลอดกาลกี่ล้านกี่แสนบาทแม้นฉันมี แต่เธอก็รักไกล หัวใจ ฉันอุทธรลอยมันน้อยไป ใจฉันอาวรณ์ชุด ชุดดุด ชุดดุด ชุดดุ มีสองทางให้ฉันเผชิญ หนึ่งหาเงินเพื่อเธอคนนั้น สองรักเธอผู้ มัน บอกกับฉันสิว่าหนทางใด บอกกับฉันสิว่าหนทางใด <coughs> ครับเพื่อนๆเกือบไม่รอด <laughs> อายุเยอะแล้วครับมันร้องเพลงเร็วๆมันก็จะเหนื่อยนะครับเสียงมันแหบแห้ง <laughs> มันไม่เหมือนตอนเป็นหนุ่มๆนะครับ แต่ตอนเป็นหนุ่มๆนะครับ ลุงหนุ่ยไม่เคยแพ้ใครเลยนะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับการตีจังหวะนะครับเพื่อนๆ ตีคล้ายๆเพลงหนุ่มพเนจรหรือนักแสวงหานะ ตีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ พอเราเล่น intro นะ intro เล่นอย่างนี้เล่นคอร์ด G คอร์ด C สองรอบนะครับ เนี่ยมันจะมีเล่นสายเปิดเนี่ย เอาใหม่นะ พอ <coughs> รอบสุดท้ายเนี่ยที่มันมา C เนี่ยนะ มันจะ hammer on นิ้วกลาง นิ้วกลางนะ สายที่สี่กับสายที่สาม แล้วมาลง G เอาใหม่ ยามเย็นสนธยาทำใจเหงาหงอย ครั้งหนึ่งใจร่องรอยอยู่กลางทะเล ยามราตรีนี้มืดสนิทหวนคิดถึงเธอเมื่อห่างไกลโอสูหัวใจคำไรเงินทอง ตื้อตื้อตื้อ เธอมีความความคิดสนุกสุขสบาย เธอมีรักเพียงชายบนกองเงินกองทอง ฉันคงมีรักเธอตลอดรับรอยกอดของเธอตลอดกาลกี่ล้านกี่แสนบาทแม้ฉันมี เธอก็ลับไกล หัวใจฉันอุทธรมีลอยมันน้อยไป ฉันอาวรณ์ชุด ชุดดุด ชุดดุดชุดดุด มีสองทางให้ฉันเผชิญ หนึ่งหาเงินเพื่อเธอคนนั้น สองรักเธอผู้มีรักมัน บอกกับฉันสิว่าหนทางใด บอกกับฉันสิว่าหนทางใด ครับก็หวังว่า เอฟ ซี ที่ขอมาจะได้ไอเดียนะฮะไปลองเล่นกันนะครับ ต้องขออภัยนะที่ เพลงนี้ <coughs> ลุงหนุ่ยก็ เล่นให้ช้าไปหน่อยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าไม่เคยฟังแล้วก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ ก็ต้องมาทดลองเล่นดูนะฮะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ สวัสดีครับ